สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับเดี๋ยวเรามาดูทีมงานเสียบเป็ดครับนี่เสียบเป็ดเสียบเป็ดคารุไทยเองนะครับเจา้าฮีโนโยางรั่วครับคันนี้ครับเรียบร้อยดีเรามาดูความแรงครับความแรงของทีมงานเสียบเป็ดหน่อยพรไพลินครับ ฮิโน่กันกนี้แรงแ้เนอนี่ครับโอ้ดิน้นร่วมากท่านผู้ชมไปๆพาเด็กน้อยตัวดำมาดูงานครับเบื้งเนยไปแล้วข้ามแบบเบื้งเนยเอ๊ะ อโอ้ฝั่งนี้ก็เป็นดินทรายหน่อยดินทรายเละตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับนี่อำเภอสังขะครับบ้านกลวยลมเย็นครับกับทีมงานพรไพรินครับผมเสียเป็ดนี่ครับเสียเป็ดการ์โรทายเลยครับ แรงแน่เท่าแกเนีเเน่เสียเป็ดทับเองครับผม พี่ใหญ่มาทำทางให้แล้วครับนี่ครับสบายเะยครับผมมีเกรเดอร์ช่วยเจ้าแครตเตอพิลล่าครับร้อยสีสสิกรครับผมโอ้กันนี้แรงจัดพี่น้อง ดินแบบนี้ทําเล่นไม่ได้ครับเดี๋ยวเรียบร้อยมาดูร็รก,กี้ครับกับทางเนึ่ๆนะท่านผู้ชม หูคันหน้าเลยครับพี่น้องทีมงานพรไทยลินครับโอ้หมโมกว๋วยเตี๋ยวอยู่หรือไม่อยู่หรือไม่อไมโอ้พี่น้องเอ้ยยตายครับผม <laughs> เร่งครับเร่งคือกรรันเร่งครับทุกผ้ชม นั้นมาไม่ถึงครับผมฮีโนโ่ไม่กล้าครับเททิ้งเลยครับผมฮีโนโ่คนนี้หล่อมากครับผมมาดูฮีโนโ่คันขาวครับสมองเงินจะเป็นย่ยงไโอ๋โอเปลี่ยนเส้นทาง โอ้ไ oh ม่กล้ามาครับเปลี่ยนเส้นทางด่วนช oh, ิวๆครับโ่้สะอาดไรเนาะสะอาดเนาะมาดูนี้น้องเมก้าครับโอ้เยี่ยมดินมันนุมน่มครับท่านผู้ชม ยกํำทางครับดูบรรยากาศร,ร,รอบๆครับโอ้โบท่านผู้ชมนี่งแฝดีไปไหน ต้องดันแล้วครับงานนี้ต้องเสียตูดแน่นอนงานเข้าท่านผู้ชมหนักก็ติดเปล่าก็ติดครับผมโอ้โหแรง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 เอาอยัางไงครับหนักก็ติดเปล่าก็ติดที่ใหญ่เราก็มาแลครับ เรียบร้อยพี่น้องเอาล้วครับคู่กันเลยพี่ไ,ไ,ไปไหนไปไหนนะครับวันนี้นี่ครับช่วงนี้ก็จะเปลองตูดหน่อยนะครับเอาครับตันนี้ก็ตูดตันนี้ก็ตูดครับสู้ๆครับผม สองพันเลยครับเจอกันเจอกันครับ่าโอ้ยังไม่หลอกน้องขึ้นแน่งานนี้ าลองไฟท้ายด้วยครับงานเข้าออแล้วพี่น้อง บรรยากาศร,บรอบๆครับตอนนี้โอ้ลมแรงครับผู้ชมลมค่อนข้างแรงหลังจากที่ไม่โครเกือบ20ทีมครับตอนนี้เหลือ1 2 3 4งส่น่าจะ4ทีมครับฮีโน่หน้ายักษ์ครับจะมูหรือจา่า เรียบร้อยท่านผู้ชมโอใส่เยอะเลยกินยากนะครับงานนี้ไม่หมโูเด้อพี่น้องโอ้กินยากเนาะ กินหย่างน <laughs> ี้โอ้โหเสียยาวเสียยาวเท่าไหร่ครับหนูเออเขาเหยียบทิ้งไหน Oh, we พีบ่ายังคอลนเขาเสียยาวครับเสียยาวโอ้โหโอเคพีบา่บาย<ห>ทำไรเอาเม็ดโอ้เบิ้งเบิ้งหน้าเลยเอาเม็ดโอ้เบิ้งหน้าเลย้ยหล่อพี่น้องหล่อมากครับเสียคว,ว,วยยาวโอ้ยเร อะหรือในขา,าเาไม่โงเือผมม่ะือได้อมันเหือแต่ม่โคงไมันจดไม่นจดไม่เป็นมาดูร็อกกคันนี้ครับรงนะร็อกกี้เยบเลยลูวั่เ,เยบ มา,ม,มาดูโนี้นะครับกันนี้ครับหลังจากที่ป่ายางเสียแรงหรือไมอ่แรงแรงแรง ี่่นเรียบร้อยนะคุนผู้ชมยกครับ ยากเลยพี่น้องนี่ครับพาเด็กน้อยตัวดำมาดูการทำงานของกินงานเสียบเป็ดครับผม่อนฟลินครับเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าจะกินยากครับทางมันนวมมาครับงานหน้าฝนครับทำงานลำบากแต่ก็ต้องทำครับไม่ใช่ว่าไม่เหลือนะครับผมเหลือแต่เหลือไม่เยอะครับ เรียบร้อยจาฮิโน เอาถอยใส่ดินครับติดเฉยเลยดูโรก,กี้โอ้ยดเดยฮีโ,โน,น่คนนี้ครับก็แรงนะกันดี้นายเย่อชิวๆครับผมโอ้แรงจริงครับนี่ครับดูรถเปล่าครับรถเปล่ายังติดท่านผู้ชมนี่ดูรถเปลา่า ต้องต้องหาลายครับวิ่งสายตรงไม่ได้ครับต้องหาลายก่อนสบายแล้วครับมีดินแห้งมาปูสบายแล้วเสร็จงานนี้น่าจะคลาดหมดพอดีแหละดูไปแล้วผมอะแม่มาหน้เสร็จงานนี้คลาดหมดพอดีอะโอ้ ดูเจ้าฮีโน่ครับเอาจริงแล้วพี่น้องเนี่ยครับโอ้ยเรียบมาเต็มที่เลยครับโอ้เรียบร้อยโอ้พี่น้องกินอยากแท้ยับเลยครับแบบนี้รถไทรถไท bật húa đấy, tôi đi lên hèn tôi đi lên hèn đó, thank mm -hmm. you พี่น้องต่อไปคิวเดก,ก้าครับมาดูเดก,ก้าายลั่นะครับน้องฟีฟ้าเออน้องฟีฟ้าครับมาดูครับวันมาแล้วไปเลย นรนน้องรรติ็กน้อยชอบครับน้อยตัวดำชอบมาดูฮีโน่ครับจุดจัดเลยนะ้องชิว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  รสรสโอ้รสแนบโอ้มันเปีีรยบกินยากเลยเจ้ส <c oughs> ำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ